เพื่อนๆครับตอนนี้เราสามารถนำอิโมจิ2ตัวมารวมกันให้เป็นอิโมจิรูปแบบใหม่แบบนี้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ และสำหรับฟีเจอร์ผสมอิโมจินะครับจะเป็นฟีเจอร์ใหม่ในแอปแป้นพิมพ์ Gboard นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกนะครับให้คุณผู้ชมไปใน Google Play Store นะครับไปทำการดาวน์โหลดแอปแป้นพิมพ์ Gboard หรือว่าถ้าใครใช้มือถือระบบ Android ที่ใช้แอปแป้นพิมพ์ Gboard อยู่แล้วนะครับให้มาทำการอัปเดตแอปพลิเคชัน Gboard ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับแล้วเราจะสามารถใช้ฟังก์ชันผสมอิโมจิได้ครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันนะครับกลับออกมาหน้าหลักนะครับเดี๋ยวในที่นี้นายตึ๋งหนืดจะลองใช้งานกับแอปพลิเคชัน Instagram นะครับเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากเข้ามาในแอปพลิเคชัน Instagram แล้วนะครับเราก็จะเข้าไปที่ห้องแชทนะครับหรือว่า Direct Message นั่นเองนะครับที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับเข้าไปเลยครับปึ๊บจากนั้นเราก็เข้าไปในห้องแชทเพื่อคุยกับใครสักคนนะครับเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากเข้ามาในห้องแชทแล้วนะครับให้เราทำการเรียกใช้งานแป้นพิมพ์ Gboard นะครับเราก็จะคลิกที่แถบพิมพ์ข้อความนะครับปึ๊บหลังจากที่เราเรียกใช้งานแป้นพิมพ์ Gboard ขึ้นมาแล้วนะครับจากนั้นให้เราเรียกใช้งานอิโมจิครับโดยให้กดค้างที่ปุ่มสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับกดค้างเข้าไปเลยครับ หลังจากกดค้างเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมีปุ่มฟังก์ชันให้เลือกเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นปุ่มสีฟ้านะครับจากนั้นให้เราลากนิ้วเลือกปุ่มตรงกลางนะครับเป็นสัญลักษณ์อิโมจินะครับจากนั้นก็ปล่อยนิ้วครับปึ๊บ มันก็จะเข้ามาในโหมดเลือกอิโมจิแล้วครับหลังจากที่เราเรียกใช้งานอิโมจิแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราเลือกผสมได้เลยครับโดยอันดับแรกเนี่ยผมจะเลือกเป็นหมวดหมู่ใบหน้านะครับตรงนี้นะฮะจากนั้นเราก็เลือกใบหน้าที่เราต้องการผสมเลยผมเอาเป็นใบหน้ายิ้มตัวนี้แล้วกันนะครับอันแรกนะปึ๊บ หลังจากเลือกใบหน้าเสร็จแล้วนะครับผมจะมาเลือกหมวดหมู่สิ่งของนะครับเพื่อเอามาผสมกันนั่นเองนะครับตรงนี้ผมเอาเป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วกันนะครับปึ๊บ ก็จะเห็นว่าพอเราพิมพ์อีโมจิ2ตัวนะครับทางระบบมันก็จะคำนวณผสมกันให้นะครับอย่างตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีอีโมจิพิเศษเพิ่มขึ้นมาด้านล่างให้เราเลือกใช้ครับก็จะเป็นหน้ายิ้มแบบหนาวๆแบบนี้นะครับตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็เลือกส่งได้เลยครับเป็นอีโมจิแบบพิเศษที่เราสามารถเลือกผสมได้เองนะครับเดี๋ยวลองอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับเลือกเป็นหน้าร้องไห้แล้วกันนะครับจากนั้นเราก็ไปเลือกหมวดหมู่สิ่งของที่จะเอามาผสมนะครับเอาเป็นเห็ดละกัน ก็จะเป็นเห็ดร้องไห้แบบนี้ครับพอผสมกันแล้วนะครับก็จะมีทั้งเห็ดทั้งร้องไห้มารวมกันแบบนี้นะครับจากนั้นเราก็เลือกส่งได้เลยนะครับและนี่ก็เป็นกิมมิคเล็กๆที่เพิ่มขึ้นมาในแอปแป้นพิมพ์ Gboard นะครับที่จะช่วยเราสามารถผสมอิโมจินะครับได้อิโมจิแบบลักษณะพิเศษแบบที่เราต้องการแบบไม่ซ้ำใครนั่นเองนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์และเพิ่มสีสันให้กับการส่งข้อความแชทสนทนาให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับนายตึ๋งหนืดจะนำอะไร ดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ